ว่าในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าเช้าวันนี้เนี่ยฝนตกกันตั้งแต่ว่าเช้าเลยนะคะส่วนหนึ่งก็มาจากผลของพายุ
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่เข้าปกคลุมในพื้นที่นะคะซึ่งโนรูค่ะนั่นก็คือชื่อพายุตอนนี้เตือน30จังหวัดมีฝนตกหนักถึงหนักบากบางแห้งช่วงวันที่28กันยายนจนถึงวันที่1ตุลาคมนี้ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตเส้นทางพายุโนรูและเช้าของวันที่27 65 27 กันยายน65ค่ะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางคาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่ฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงเช้าของวันที่28กันยายนแล้วก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนแล้วก็พายุดิเปรสชันตามลำดับโดยจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางของประเทศไทยในวันที่29กันยายนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นส่งผลให้ช่วงวันที่28กันยายนจนถึงวันที่1ตุลาค่ะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรงจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งสำหรับภาคใต้มีที่ไหนมั่งคะ
ก็คือในวันที่ 28 กันยายนวันนี้นะคะ ก็จะเป็นจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ วันที่ 29 กันยายนค่ะ ก็จะเป็นจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูล ส่วนวันที่ 30 กันยาค่ะ ก็จะเป็นจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา แล้วก็ภูเก็ต ก็ขอให้ประชาชนนะคะ ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังกันนะคะหนังการออกไปข้างนอกนะ
อืม ใช่ค่ะคือ
ไม่ประมาทนะคะขับรถก็ด้วยความระมัดระวังออกไปทางนอกก็อย่าลืมพกร่มพกหมวกไปด้วยหรือว่าใครที่จำเป็นต้องใช้รถใช้ถนนก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ
อืม อืม ค่ะ นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกค่ะก่อนออกเดินทางก็อย่าลืมตรวจสภาพอากาศก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ